เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ Isuzu D-Max EV เปิดสเปครถกระบะไฟฟ้า 100% เตรียมขายปี 2025 สวัสดีครับเพื่อนๆ เผยโฉมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับกระบะยอดนิยมอย่าง Isuzu D-Max EV Concept รถยนต์ต้นแบบกระบะไฟฟ้า 100% รุ่นแรกของ Isuzu ที่สามารถวิ่งระยะทางได้ถึง 300 กิโลเมตรต่อการชาร์จ เริ่มการผลิตเพื่อส่งออก โดยจะมีฐานผลิตในไทย ตั้งแต่ปี 2025 เป็นต้นไป Isuzu D-Max EV Concept ถูกพัฒนาขึ้นบนแพลตฟอร์มเดียวกันกับรุ่นเครื่องยนต์ดีเซล โดยเวอร์ชันต้นแบบนี้จะเป็นรุ่นตัวถัง 4 ประตู ขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Full Time มาพร้อมด้วยชุดมอเตอร์ไฟฟ้าที่พัฒนาขึ้นใหม่ ทำงานร่วมกันทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ติดตั้งช่วงล่างด้านหลังใหม่หมด เน้นการขับขี่ที่นุ่มนวลและความสามารถในการบรรทุกที่ยอดเยี่ยม ในส่วนของสเปคเบื้องต้นของ Isuzu D-Max EV Concept จะมีรายละเอียดดังนี้ มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Full Time 4WD ให้กำลังแรงม้าสูงสุดจะอยู่ที่ 130 กิโลวัตต์ หรือ 177 แรงม้า มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนด้านหน้ากำลังสูงสุด 40 กิโลวัตต์ ระบบขับเคลื่อนด้านหลังกำลังสูงสุด 90 กิโลวัตต์ แรงบิดรวมสูงสุด 325 นิวตันเมตร ระบบขับเคลื่อนด้านหลัง มาพร้อมกับแรงบิดสูงสุด 217 นิวตันเมตร ระบบขับเคลื่อนด้านหน้า แรงบิดสูงสุด 108 นิวตันเมตร ความเร็วสูงสุด top speed มากกว่า 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามารถลากจูงได้ถึง 3.5 ตัน ประเภทแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออน ความจุแบตเตอรี่จะอยู่ที่ 66.9 กิโลวัตต์อาว และยังสามารถบรรทุกน้ำหนักได้สูงสุด 1 ตัน Isuzu D-Max EV Concept มีแผนจะเริ่มการผลิตเพื่อส่งออกอย่างเป็นทางการ โดยจะมาจากฐานการผลิตในประเทศไทยในปี 2024 ไปยังประเทศนอร์เวย์ ขณะเดียวกันกำหนดการเปิดตัวในออสเตรเลีย ประเทศไทย และภูมิภาคอื่นๆ เป็นลำดับถัดไปขึ้นอยู่กับความต้องการของตลาด และความพร้อมของสถานีชาร์จ สำหรับรายละเอียดของ Isuzu อีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจ นั่นคือ Isuzu D-Max Highlander 4 ประตู MHEV เป็นระบบการทำงานร่วมกันระหว่างเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบกับมอเตอร์ไฟฟ้าขนาดเล็ก โดยจะมาพร้อมกับการติดตั้งแบตเตอรี่ 48 โวลต์ ทำหน้าที่เสริมกำลังขับเคลื่อนให้กับเครื่องยนต์ 1.9 ลิตรเทอร์โบ เพื่อลดภาระการทำงานของเครื่องยนต์ในช่วงออกตัว รวมไปถึงช่วยลดการสั่นสะเทือนในจังหวะสตาร์ทเครื่องยนต์ และช่วยลด CO2 สำหรับรถยนต์ Isuzu D-Max Highlander 4 ประตู MHEV เป็นรถทดลองประกอบ เพื่อเป็นหนึ่งในทางเลือกให้กับลูกค้าในการลด CO2 โดยรถประเภทนี้อาจจะเหมาะกับความต้องการของลูกค้าบางกลุ่ม ซึ่งอยู่ในระหว่างการสำรวจตลาดก่อนกำหนดแผนการจำหน่าย โดยจะมาต่อกรกับเจ้า Toyota Hilux Revo Hybrid 48 โวลต์ 2024 ใหม่ สำหรับเพื่อนๆแล้ว คิดว่ารถยนต์ไฟฟ้าของ Isuzu D-Max รุ่นนี้ น่าใช้หรือไม่ เชิญคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิป ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ